มาถึงอีกหนึ่งซีรีส์นะคะที่เป็นแบบว่าโอ้โหหลายคนรอคอยเพราะว่าทุนสร้างมหาศาลมากเลยอย่าง Arthdal Chronicles นั่นเองซึ่งตอนนี้รอซีซั่นต่อมากเลยล่าสุดแว่วออกมาแล้วค่ะว่ามีการต้องเปลี่ยนตัวนะคะนักแสดงด้วยเพราะว่าเกิดอาการแบบว่าถ่ายไม่ได้มาปีหนึ่งใช่ไหมจากเหตุการณ์โควิดคิวก็เลยไม่ลงตัวค่ะไปดูกันนะคะว่าเป็นใครค่ะ มีข่าวว่าซีรีส์มหากาพย์แฟนตาซีฟอร์มใหญ่เลยค่ะเรื่อง Arthdal Chronicles ในภาคต่อที่สองนั้นอาจจะได้อีจุงกิแล้วก็ชินเซคยองมาสวมบทนำแทนพระนางคู่เดิมค่ะอย่างซงจุงกิแล้วก็คิมจีวอนเนื่องจากตารางงานที่ไม่ลงตัวเนื่องจากผลงานเรื่องนี้นะคะต้องเลื่อนถ่ายทำมาตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ด้วยการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะก็ทำให้นอกจากผู้กำกับนะคะอย่างคิมวอนซอกจะถอนตัวแล้วยังรวมถึงซงจุงกิและคิมจีวอนด้วยค่ะ เป็นที่มานะคะให้ทางผู้สร้างล่าสุดเลยก็ได้ทาบทามอีจุนกิแล้วก็ชินเซคยองมาสวมบทนำแทนท่ามกลางการจับตาจากแฟนๆค่ะเนื่องจากผลงานเรื่องนี้จากภาคแรกที่ทุ่มทุนสร้างไปเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทแต่ว่า ซี จี หรือว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกนั้นกลับดูไม่ค่อยสมราคา ขณะที่เนื้อเรื่องก็ดูจะเหลือเชื่อมากเกินไปแถมมีกรณีปัญหาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์อีกด้วยล่ะค่ะ บอกเลยว่ารอคอยทั้งสองเรื่อง Arthdal Chronicles นี่จริงๆแล้วไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่คิดว่าชอบมาก
อืม
มันเป็นแฟนตาซีแต่ว่าสนุก
ครับผม
ก็นะรออยู่ซีซั่นใหม่นี้รอนานเหลือเกิน
อืม และติดตามยุนอาด้วยผมชอบมากนะครับผม
เนาะสนุกเนาะ